มือไม่แบะออกมาล่ะแบะมือออกมา
ย่อลงเยี่ยม ดีมาก ดีอ่ะควายต้อม ต้อมยังเก็บเดี๋ยวน้องเก็บ ตาม ย่อลง เอาต่อเลยต่อเนื่อง อย่ายืดตัวต้อมเลยครับ นั่งลงยืด เออน้องไปดูให้น้องไปเก็บให้น้องไปเก็บ เยี่ยม ถูกเลียด สไลด์รับเลียดซ้าย ซ้ายรับเลียดขวา โอเคสไลด์ตรงๆ ตาม อย่าดักทำไม ห้ามดัก เพิ่งลุก คืนบอลก่อนอย่าเพิ่งลุกเองทำเองลุกปุ๊บเองก็ตัวสูงต่อพอเองสูงต่อบอลสองเองก็พลาด ย่อต่อเนื่องเลย เห็นไหมเนี่ยเขาย่อต่อเนื่องเห็นไหม เห็นไหมเขาย่อต่อเนื่องอะพิษเขาไม่ลุกนะ ย่อต่อเนื่องเออนั่นแหละไม่เป็นไรแก้ไขเอาให้อยู่ ถือมาลูกถือมาอย่าเตะ ใช้การถือมาโซ่ แน่ขวางแล้วอีกขวางแล้วอีกขวางแล้ว อี นักขึ้นฝั่งซ้ายเลย ตาม ไปนั่งให้มันอยู่ข้างพี่เฟยฝั่งนู้นไป